นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพร้อมเอาไปขุนพร้อมเอาไปใส่หญ้างามๆนะครับ ขนาดเพิ่นบ่ค่อยได้เลี้ยงดีปานใดเด้ครับเพราะว่าบ่มีเวลาได้เกี่ยวหญ้าแต่ว่าเอ่อพี่น้องมีหญ้าหวานๆหญ้าอ่อนๆมาเอาไปเด้อครับเด้อเอาครับ โศกๆมันๆมาเอานำกันนะครับเด้อครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับทุกท่านนะครับ พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกคน สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับวันนี้ก็เช้านี้บ่าวสุริยา channel ก็มาว่าสิมาเบิ่งควายเพิ่นได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิเปิดราคาควายนะครับแต่เช้านี้ครับมื้อนี้เจ็ดนาฬิกาหรือว่าเจ็ดโมงเช้านะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งควายครับพอดีเจ้าของเพิ่นต้องการที่จะเอ่อแบ่งปันเนาะครับ <coughs> เพิ่นสิแบ่งปันออกไปจักสองตัวนะครับมื้อนี้ก็เลยสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ เอาก่อนสิไปเบิ่งนำกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บ่าวสุริยา channel ก่อนนะครับเด้อครับผม ครับพี่น้องครับไปไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องไปเบิ่งควายงามๆครับ ตัวยาวๆหนังหนาๆซาใหญ่ๆอ่างใหญ่ๆครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิไปหาเจ้าของเพิ่นนะครับบ้านเพิ่นก็อยู่ข้างเราๆนี่แหละครับข้างต้นไม้ใหญ่นี่ครับนะครับ เดี๋ยวผมไปหาแล้วครับไปเบิ่งนำกันครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เป็นจังไหนเนาะอันเลี้ยงควายติครับนี่
จ้า
มีจักตัวครับควายนี่
นี่ล่ะมีสองตัวนี่
มีอยู่สองตัวนะครับอืมคือได้ยินข่าวว่าสิเปิดราคาแม่นบ่ครับ
จ้าเจ้าของบ่มีเวลาเลี้ยงแหม
เจ้าของบ่มีเวลาเลี้ยงไปทำงานทำการแม่นบ่
จ้า
มีอยู่ควายอยู่สองตัวเทิงบ่ค่อยมีเวลาไปเกี่ยวหญ้าเนาะ
จ้า
ช่วงระยะนี้หญ้าหม่องลามก็มีหน่อยแม่นบ่อืมสิเปิดทั้งสองตัวแม่นบ่ครับ
จ้าว่าสิเปิดสองตัวนี่ล่ะ
ไปเปิดทั้งสองตัวนะครับ เอาไปเบิ่งตัวนั้นจะเข้าครับผม ไปเบิ่งตัวนั้นจะเข้านี่ติครับมีตัวนึงว่าจะเปิดครับนี่
จ้า
อืมเปิดเท่าไหร่ครับควายตัวนี้ครับราคาครับ
อันเลี้ยงยกคู่ไหมจ้าว่า
โอ้อยากยกโคอยากยกทั้งแผกเนาะไปทั้งโคคันยกโคนี่
แม่น
เปิดเท่าไหร่ครับคันยกโคครับ
ว่าสิเปิดเจ็ดสิบนี่ล่ะ
เจ็ดสิบหมายถึงว่าสองตัว
แม่น
เจ็ดสิบหมายถึงว่าเจ็ด
คู่หนึ่ง
โคหนึ่งนี่เจ็ดหมื่นเนาะครับเนาะ
จ้า
อืมคู่หนึ่งเจ็ดหมื่นราคาก็สิต่อรองกันเล็กน้อยเนาะ
จ้า
เล็กน้อย เดี๋ยวเด้อครับผมเบิ่งอัตลักษณ์จะเข้าเด้อครับเด้อธรรมดาควายตัวนี้ครับพี่น้องสูงประมาณร้อยยี่สิบแปดยี่สิบเก้าหรือประมาณร้อยสามสิบเนาะครับพี่น้องที่กิ่งตาแต้มแจ่มจำอยู่ที่ครับข้ออ่องป่องขางามเอิกบกพร้าวนี่ก็ใหญ่อยู่ครับแต่ว่าพอดีผมไปไกลบ่ได้ครับพี่น้องพุ่นเอิกบกพร้าวใหญ่ตีนเล็บงามเบิดครับพี่น้องเขาก็ออกวงงามหางนี่หางก็งามครับพี่น้องนี่แต่ว่าควายบ่ได้อาบน้ำมันสิครับพี่น้องคันได้อาบน้ำนี่โอ้ยงามครับแม่นบ่ครับคือว่าบ่ได้อาบน้ำเจ้าของก็บ่ค่อยมีเวลาอันบ่
จ้าเจ้าของ
ครับในงานก็เลยบ่ค่อยมีเวลา เดี๋ยวผมเปิดให้เบิ่งครับเด้อครับอืมครับนี่เพิ่นต้องการขายเนาะครับ คือว่าบ่ได้เลี้ยงบ่มีเวลาก็เลยต้องการขาย พี่น้องสนจิตสนใจก็สิไปมาหาโทรมาหาติดต่อนะครับ นี่อ่างไงดีครับควายตัวนี้ควายแม่สาวอันบ่ครับ มันพร้อมผสมเลยบ่
จ้า
พร้อมผสมคือบ้านเฮาเขาว่าควายมันขึ้นเนาะแต่ว่าหังบ่ได้เอา พอพอมันพัดมาทำเนาะ
จ้าจ้าตาลตาล
ครับควายงามๆ เดี๋ยวผมเบิ่งอัตลักษณ์จะเข้านะครับ ตัวนี้อืมครับงามอีหลีแท้ครับ ผม ครับควายแม่สาวประมาณสองปีกว่านะครับพร้อมผสมนะครับควายตัวนี้ คันได้อาบน้ำโอ้ยงามปานนางสาวไทยบนนี้ครับนี่นี่ หมาก็มาเป็นหมู่มันอืมยามมาเช้า นี่ครับควายตัวนี้เพิ่นต้องการขายครับเพิ่นมาเพิ่นสิขายเป็นแพ็คนะครับ เอฟ ซี สนจิตสนใจติดต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับผมนี่สิครับตัวหนึ่งพูน
จ้า
อืมตัวนั้น ตัวนั้นก็สูงร้อยประมาณร้อยยี่สิบแปดยี่สิบเก้านะครับหรือว่าร้อยสามสิบประมาณเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้พี่น้องเบิ่ง ย่างไปเบิ่งไกลๆกันนะคุณน่ะ อืมครับ กล้วยนอนตมครับพี่น้องคันในล่างออกโอ้ยคือสิขาวเจียงมาเลยนะครับเนาะ
ค่อยนอนตม
อืม ถึงบ่มีเวลาอาบน้ำให้มันซะแล้ว พี่น้องมาเอาไปอาบน้ำให้มันเด้อครับเดี๋ยวตนมันเนี่ย มาเอาไปอาบน้ำให้มันเนี่ย ไปผสม พ่อพันธุ์ดีๆนะครับควายสาวควายควายแม่แม่สาวทั้งสองตัวนะครับเนาะ
จ้า
พร้อมผสมอืมครับ อันนี้บ่ได้อาบน้ำครับพี่น้อง
บ่ได้อาบจักโต
บ่ได้อาบจากโตคันอาบคือสิงามเนาะอืมอืม เฮ็ดจังไดจังคิดว่าอยากขายครับบ่มีเวลาแม่นบ่
จ้าบ่มีเวลาอยู่
บ่มีเวลาอืมครับ
ผู้หาหยังก็บ่ยังแล้วบ่มีคนหาหญ้าให้
อืมบ่มีคนหาหญ้าให้เนาะครับผม อืมครับสำหรับควายสองตัวนี้พี่น้องสนจิตสนใจ เอฟ ซี สนจิตสนใจคันเพิ่นอยากได้ควายสองตัวนี้นี่มีเบอร์โทรศัพท์ฝากบ่ครับผม
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกห้าเก้า
หกห้าเก้า
หนึ่งศูนย์สาม
หนึ่งศูนย์สามแปด อ่า ซื้อว่าจังไรก็ครับผม
สาม
ซื้อว่าสามแม่สามเนาะอยู่บ้านไหนครับผมพิกัด
บ้านนา
บ้านหน้าตำบล
จังหาร
จังหารอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับติดต่อได้ทุกเวลาเนาะครับเนาะราคานี่มาต่อรองเอาเนาะเออขันจังไดก็สิลดลงให้เล็กๆน้อยๆเนาะ
จ้า
เออให้พี่น้องสนจิตสนใจ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่คิดว่าอยากเลี้ยงควายแต่ว่าเป็นควายสาวทั้งสองตัวเนาะ
จ้า
คือว่าพร้อมผสมแม่นบ่ครับ
จ้า
พร้อมผสมคือว่ามันบ่ อ่ามันก็ขึ้นแน่เรื่อยอยู่เนาะบัดนี้บ่มีบ่มีเวลาจับสัตว์บ่มีเวลาที่จะเอาพ่อพันธุ์มาผสมบัดนี้อยากให้พี่น้องมาเอาไปผสมเนาะครับเนาะ
แม่
นี่ครับควายสองตัวนี่ครับนี่อันนี้เห็นจังซี่ว่ามันเป็นหยังคือจังงั้นอ่า เออมีแต่ขี้ตมแท้กะควายนอนตมครับพี่น้องควายนอนตมแต่ว่างามหมดทุกหม่องนี่ครับพี่น้องหางเป็นพุ่มเป็นพวงหางใหญ่นะครับพี่น้องสนจิตสนใจพี่น้องทักมาเด้อครับหรือทักมาหาบ่าวสุริยา channel ก็ได้เด้อครับเด้อ เบอร์ของบ่าวสุริยา channel นี่ก็มีอยู่ศูนย์ หก สอง เก้า แปด เจ็ด เจ็ด เก้า สี่ แปดนะครับ หรือว่าติดต่อมาหาเจ้าของเพิ่นเลยก็ได้เนาะครับเนาะได้ทุกเวลาเด้อครับเด้อได้ทุกเวลาครับ สำหรับมื้อนี้พี่น้องสนจิตสนใจอยากได้ควายก็ติดต่อมาครับก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีความสุขความเจริญความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีให้อายุวนะสุขาปราปฏิภาณธนาสารสมบัติด้วยอายุวโนสุขังพรังลำลำรวยๆเป็นมหาเศรษฐีกันทุกผู้ทุกคนนะครับสำหรับมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับสวัสดีครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ พร้อมเอาไปขุนพร้อมเอาไปใส่หญ้างามๆนะครับขนาดเพิ่นบ่ค่อยได้เลี้ยงดีปานใดเด้ครับเพราะว่าบ่มีเวลาได้เกี่ยวหญ้าแต่ว่า เอ่อ พี่น้องมีหญ้าหวานๆหญ้า อ่อนๆมาเอาไปเด้อครับเด้อ เอาครับ สุกๆมันๆมาเอานำกันเด้อครับเด้อ